เห็นพ่อเหนื่อยๆแบบนี้ก็อยากช่วยงานพ่อนะ แต่พ่อบอกว่าไม่ต้อง แค่ช่วยเก็บของก็พอ แต่แว่นนะชอบหาอะไรอร่อยๆมาให้พ่อกิน พ่อนี่มักกินผลไม้ ที่จริงพ่อก็มักกินทุกอย่างนั่นแหละเฮ็ดหยังให้ก็กินเบิดแต่มื้อนี้เห็นพ่อเหนื่อยๆแล้วพ่อก็ชอบกินเครื่องดื่มชูกำลังอะไรพวกนี้แว่นก็บ่อยากให้กินหลาย เดี๋ยวมื้อนี้แว่นก็จะมาเฮ็ดน้ำปั่นให้พ่อกิน แล้วก็จะเฮ็ดให้กินบ่อยๆ เดี๋ยวจะทำน้ำปั่นสตรอเบอรี่ให้พ่อกิน ตอนนี้น้ำหวานไม่มีนะคะ แต่ว่าแว่นซื้อน้ำผึ้งมา แว่นก็จะมาคั้นเอาน้ำสดๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ในน้ำสตรอเบอรี่ ก็กะกะเอาบ่ต้องใส่หวานหลาย อยากบอกว่าเครื่องปั่น Deerma ตัวนี้ใช้ดีมาก มีขนาดกระทัดรัดแบบที่แว่นต้องการเลย และดีไซน์สวยมินิมอล และก็ใช้งานง่ายสะดวก แค่กดปุ่มเลือกโหมดแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเลย และนี่ก็เป็นฝาครอบลดเสียงก็จะไม่รบกวนเวลาลูกนอน เพราะว่าบางทีทำอยู่นะลูกก็นอนอยู่ ปอกอะโวคาโดยังไม่เสร็จเลย น้ำปั่นก็เสร็จซะแล้ว ปั่นได้ละเอียดแบบในร้านที่เขาขายแพงๆอ่ะ ชิมดูแล้วก็อร่อยดีป่ะเดี๋ยวเทไปให้พ่อกิน พ่อได้กินน้ำปั่นสตรอเบอรี่หวานๆเย็นๆแบบนี้คงชื่นใจ พ่อนี่ก็งานหลายซะเหลือเกินเฮ็ดก็เฮ็ดคนเดียวบอกให้จ้างคนก็บอกจ้างแต่พ่อบอกว่าช่วงนี้คนอื่นเขาติดงานเตรียมไถนาพ่อก็เลยต้องได้เฮ็ดคนเดียว ส่วนอันนี้ก็จะเอาไปให้หลานกิน หลานบอกว่าอยากกินน้ำปั่นสตรอเบอรี่ แล้วก็จะปั่นมาให้แม่กับน้องกินด้วย บ้านนี้อยู่กันหลายคน ดีที่มียายขันช่วยเลี้ยงหลาน ยายขันนี่บ่มีเวลาว่างเลยจ้า ส่วนของแว่นนะแว่นก็จะปั่นอะโวคาโดและสตรอเบอรี่ผสมกัน ไม่มีสูตรหรอกจ้ามั่วๆไป แล้วก็ใส่น้ำผึ้งสดลงไป ความหวานตามใจชอบ แล้วก็เลือกโหมดทำน้ำปั่นได้เลย ครอบฝาไว้แล้วแว่นก็จะไปปอกอะโวคาโดให้พ่อต่อ อืออะโวคาโดนี่ก็อร่อยอร่อย กินกับน้ำผึ้งเข้ากันสุดๆไปเลย อาหารเป็นชิ้นๆเนาะ แล้วก็ตักเอาน้ำผึ้งใส่ถ้วยไป เดี๋ยวเอาไปให้พ่อกันไปให้พ่อจิ้มกินเองนะ พ่อบอกว่ามือเปื้อนอยู่อะเปื้อนอยู่ก็กิน เอาอย่างมาให้ก็กินเบิดนี่ของแว่นก็จะเป็นแบบสมูทตี้ คือแบบละเอียดมาก และเครื่องปั่นตัวนี้นะยังสามารถปั่นถั่วเม็ดแห้งได้โดยไม่ต้องแช่น้ำ สามีนี่ทำน้ำเต้าหู้ให้กินทุกเช้าเลย แว่นก็จะได้กินน้ำเต้าหู้ทุกมื้อเลยสามีก็ชอบนะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดน้ำเต้าหู้ไว้หลายๆอ่ะ บางเทื่อก็กินไม่หมดเฮ็ดมื้อต่อมื้ออะดี หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้ว เครื่องนี้ก็ยังมีโหมดทำความสะอาดเองได้ แว่นก็จะกดไปที่โหมดทำความสะอาด แล้วเขาก็จะต้มน้ำก่อน แล้วก็ปล่อยน้องไว้เลย สักแป๊บน้องก็ทำความสะอาดเองแล้วนี่ ไม่ต้องทำความสะอาดเองให้ยุ่งยาก เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่า มีเวลาขึ้นหลายเลยจ้า แล้วก็สะดวกสบายด้วย จริง ๆ ก็มีเครื่องปั่นหลายตัวนะ แต่ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ถูกใจสุดๆแหละ มื้อแลงแว่นว่าจะกินน้ำข้าวโพด แว่นก็เลยจะมาเฮ็ดน้ำข้าวโพดกิน ข้าวโพดนี้ต้องรีบเฮ็ดนะ เพราะว่าถ้าซื้อปล่อยไว้นานเนี่ยมันจะไม่แซ่บ ก็เอาน้องมาหั่นๆก่อนแล้วก็ใส่ไปสองแก้วสองจอกทำตามสูตรนะทุกคน มีเครื่องนี้เครื่องเดียวอ่ะจบทำได้ทุกอย่าง เย็นนี้แว่นว่าจะไปตลาดนะ แว่นก็เลยต้องมาตั้งเวลาไว้ อันนี้แว่นกดผิดนะ แว่นก็จะกด cancel ตรงนี้กดค้างไว้ค่ะ นี่เขาก็จะ cancel ให้ แล้วก็มากดปุ่มเมนูใหม่ นี้เขาก็มีตั้งห้าฟังก์ชัน ก็กดไปที่ทำน้ำข้าวโพดนี่ แล้วก็ตั้งไปที่สามชั่วโมง กลับบ้านมาก็ห้าโมงเขาก็ปั่นให้พอดีปะแล้วก็จะไปปลุกสองพ่อลูกนี้ไปตลาด ไปหาซื้ออย่างแซ่บๆมากิน ที่ตลาดนี้ก็มีของกินที่ แซ่บๆมากมายก่ายกองอาหารลาวอีสานตามฤดูกาลเลยมีทุกอย่างนี่ถ่ายมาให้เบิ่งบางส่วนนะ
มี มี
แล้วก็สดใหม่ทุกมื้อ และตลาดนี้ก็อยู่ไม่ไกลบ้านแว่นนี่ไปจ่ายตลาดทีไรนะหนักแขนทุกเทื่อเลย
มาก
เห็นอย่างก็อยากไปเบิดกลับมาน้ำปั่นก็ปั่นให้พอดีเลยเขาก็จะต้มให้เรียบร้อย
พอ อันนี้
ปั่นให้เรียบร้อยมาก็เทกินได้เลย
กับ อื้อหือหอม
ละเอียดแบบไม่มีกากใยเลยดูสิทุกเพราะว่ามีมอเตอร์ความเร็วสูง
คน
สิบสอง ใบมีดเขาก็เลยต้องปั่นละเอียดเนียบแบบนี้เลยแข็งแว่นก็ทำกินเองนะ
น้อง น้ำ
แต่ถ้าไม่อยากตั้งเวลาไว้เวลาเฮ็ดน้ำเต้าหู้ก็สามารถทำได้เลยใช้เวลาแค่
เว
สิบสอง นาทีเองไม่ต้องรอนานหรอกกินน้ำข้าวโพดแบบชื่นใจมีแรงแล้วก็มาทำงานบ้านนี่ก็เป็นขยะนะคะ
แบบ ต่อ
เดี๋ยวจะเก็บไปทิ้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมาปลูกผักบอนนี่แล้วเวลาเห็นหญ้าหกๆบ่ได้นะทุกคนต้องมาถอนผักกระโดนที่แว่นตัดกิ่งไว้อะมันก็ออกยอดแล้วมื้อหน้าก็จะมาป่นกบให้เบิ่งกินกับผักกระโดนคือสิเข้ากันค่ะก็แนมไปเห็นใบหม่อนมันหกนะก็ตัดกิ่งอีกแล้วแต่บ่มีประโยชน์ก็ตัดออกแต่มื้อนี้น้องบอกว่ามีก้อยหอยเอิ้นไปกินน้ำแว่นก็เลยต้องเก็บผักกระโดนไปกินกับก้อยหอยก่อนเด้อบ๊ายบาย
แล้ว นี้ แล้วนะ กิน แล้ว อัน แต่ ไป